สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวหลังจากที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้พบหารือกับทางด้าน นเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียนะครับ โดยเฉพาะรัสเซียนั้นออกมายืนยัน พร้อมที่จะจัดหาพลังงานแบบต่อเนื่องให้กับทางด้านอินเดีย แม้จะเผชิญแรงกดดันจากสหรัฐ ขณะที่ผู้นำทั้งสอง ร่วมหารืออย่างครอบคลุมในความร่วมมือด้านพลังงานกลาโหม รวมถึงเรื่องของการค้านะครับ ในขณะเดียวกันนั้น ก็มีนักวิเคราะห์นะครับ มองว่าการยกระดับความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างรัสเซียกับอินเดียนั้นถือเป็นมิติใหม่ และก็นี่เป็นความร่วมมือที่น่าสนใจ อย่างยิ่งนะครับ แม้ว่าโลกนั้นกำลังอยู่ในภาวะที่ผันผวนจากเรื่องของ นโยบายต่างประเทศจากสหรัฐอเมริกา ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวข่าวสาร ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวัน ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย ประกาศระหว่างการเยือนอินเดียนะครับว่ารัสเซียพร้อมจะเดินหน้าจัดส่งน้ำมันและก็เชื้อเพลิงให้แก่อินเดียอย่างต่อเนื่อง แม้อินเดียนั้นต้องเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจากสหรัฐให้ยุติการซื้อน้ำมันจากรัสเซีย โดยในระหว่างการหารือกันปูตินและก็นเรนทราโมดี ได้มีการย้ำนะครับว่ารัสเซียเป็นผู้จัดหาที่เชื่อถือได้ทั้งน้ำมันก๊าซถ่านหิน และพลังงานที่จำเป็นต่อการเติบโตเศรษฐกิจของอินเดีย รัสเซียยืนยันถึงความพร้อมในการส่งเชื้อเพลิงต่อเนื่องให้แก่อินเดีย ขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี ผู้นำของอินเดียได้กล่าวขอบคุณปูตินกับความมุ่งมั่นไม่หวั่นไหวต่ออินเดีย และระบุว่าความมั่นคงด้านพลังงานถือเป็นเสาหลักสำคัญของความร่วมมือระหว่างอินเดียกับรัสเซีย สำหรับอินเดียนั้นหลังสงครามยูเครนเริ่มต้นขึ้น อินเดียก็ได้ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้นำเข้าน้ำมันรัสเซียรายใหญ่ โดยรัสเซียส่งน้ำมันดิบคิดเป็นเกือบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้ารวมของอินเดียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าราว หนึ่งจุดแปด ล้านบาร์เรลต่อวัน ในราคาที่ลดลงเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามครับ นับตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา อินเดียต้องเริ่มลดการนำเข้าน้ำมันรัสเซียบางส่วน เพื่อลดแรงกดดันจากสหรัฐ หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากอินเดียถึงร้อยละห้าสิบ เพื่อต่อรองให้อินเดียนั้นหยุดซื้อน้ำมันรัสเซีย โดยสหรัฐอ้างว่ารายได้จากการค้าน้ำมันคือการไปช่วยสนับสนุนรัสเซียในการทำสงครามกับยูเครน อินเดียนั้นกำลังเดินเกมทางการทูตอย่างระมัดระวัง เพราะต้องการรักษาผลประโยชน์จากน้ำมันรัสเซีย ขณะเดียวกันนั้นก็พยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับสหรัฐในช่วงที่กำลังอยู่ระหว่างการเจรจาภาษีนำเข้า ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระบุว่าการทรงตัวเป็นทักษะสำคัญในนโยบายต่างประเทศอินเดียมาอย่างยาวนานและกรณีนี้ก็ไม่แตกต่างกัน ทั้งนี้นเรนทราโมดียังได้ย้ำถึงความสัมพันธ์อันยาวนานของอินเดียและรัสเซียพร้อมประกาศความตกลงแผนความร่วมมือทางเศรษฐกิจจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งจะช่วยให้การค้าการลงทุนนั้นมีความหลากหลายสมดุลและยั่งยืนขณะที่การค้าระหว่างสองประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ หกจุดแปดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นเกือบ หก เท่าจากระดับก่อนเกิดโรคระบาดขณะที่การส่งออกของอินเดียอยู่เพียง สี่พันแปดร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ผู้เชี่ยวชาญมองว่าการเยือนครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การกระจายความเสี่ยงของอินเดียทั้งด้านเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์โดยเฉพาะในช่วงที่ภาษีของสหรัฐส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในประเทศขณะเดียวกันนั้นอินเดียก็เป็นหนึ่งในผู้นำเข้าอาวุธรายใหญ่ของโลกที่กำลังลดการพึ่งพาจากรัสเซียโดยสัดส่วนการนำเข้าอาวุธจากรัสเซียลดลงจาก เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เหลือเพียง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในขณะเดียวกันครับในความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าแผนความร่วมมือปี สองพันสามสิบ ซึ่งประกอบ ที่ประกาศด้วยนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนี้เป็นการยกระดับความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างทางด้านอินเดียกับรัสเซียที่เข้าสู่ระยะปฏิบัติการเต็มรูปแบบซึ่งพวกเขาร่วมกันจัดทำโครงการความร่วมมืออินเดียรัสเซียปี สองพันสามสิบ ในการแถลงข่าวร่วมกันที่กรุงนิวเดลี ทางด้านเการอฟกุมารนักวิจัยจาก United Service Institute of India ซึ่งเป็นสถาบันคลังสมองด้านความมั่นคงกิจการต่างประเทศให้ความเห็นว่าโครงการ สองพันสามสิบ นี้ไม่ใช่เพียงเอกสารนโยบายทั่วไปแต่นี่เป็นโครงการการบริหารความร่วมมือทางเศรษฐกิจสำหรับความสัมพันธ์ทวิภาคีในอีก สิบ ปีข้างหน้า เนื่องจากแผนแม่บทนี้ได้มอบโครงสร้างทิศทางและกลไกที่จำเป็นเพื่อสามารถดึงศักยภาพอันมหาศาลของทั้งสองประเทศมาใช้ได้อย่างเต็มรูปแบบ ทางด้านกุมารบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่นโยบายการค้าการเชื่อมโยงด้านโลจิสติกส์ระบบการชำระเงินและความร่วมมือรายสาขาถูกบูรณาการเข้าสู่แนวทางการดำเนินงานที่เชื่อมโยงกันเป็นระบบซึ่งเกิดจากโครงการริเริ่มที่พลิกโฉมหลายด้าน ด้านการค้าเสรีผลักดันของข้อตกลงการค้าเสรีหรือว่า เอฟ ที เอ กับสหภาพเศรษฐกิจยูเรเซียส่วนด้านการเงินนั้นขยายการชำระเงินด้วยสกุลเงินท้องถิ่นรูปีและก็รูเปิลส่วนการเชื่อมต่อเร่งรัดการพัฒนาเรื่องของการขนส่งเหนือใต้ระหว่างประเทศที่เรียกกันว่า International North-South Transport Corridor และเส้นทางเดินเรือตะวันออกนะครับหรือว่า Eastern Maritime Corridor การอำนวยความสะดวกการจัดตั้งสถานกงสุลการค้าของอินเดียแห่งใหม่สองแห่งในรัสเซียและการยกเลิกอุปสรรคทางการค้า นักวิเคราะห์รายนี้ชี้ว่าโครงการริเริ่มเหล่านี้มุ่งแก้ไขปัญหาที่เป็นคอขวดซึ่งเคยเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตทางการค้าในอดีต นอกจากนี้เมื่อพิจารณาจากมูลค่าการค้าทวิภาคีได้ทะลุ หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐความมั่นใจของนายก รัฐมนตรีนเรนทราโมดีที่จะบรรลุเป้าหมาย หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐก่อนปี สองพันสามสิบ จึงเป็นการคาดการณ์ที่อ้างอิงข้อมูลอย่างมีเหตุผล แผนงานใหม่นี้เปิดโอกาสให้อินเดียสามารถขยายการส่งออกสินค้าสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นยา อุปกรณ์ทางการแพทย์ สินค้าวิศวกรรม อิเล็กทรอนิกส์ สิ่งทอ การเกษตร ผลิตภัณฑ์ทางทะเล เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาดรัสเซีย ในฐานะซัพพลายเออร์ที่เชื่อถือได้ สิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือการเปลี่ยนผ่านจากการค้ารูปแบบเดิมไปสู่การผลิตร่วม ถือเป็นความก้าวหน้าเชิงยุทธศาสตร์ โครงการความร่วมมือในอุตสาหกรรมหนัก ส่วนประกอบการบิน การต่อเรือ สารเคมี และวิศวกรรมขนส่ง จะช่วยปรับสมดุลความสัมพันธ์อย่างถอนรากถอนโคน เนื่องจากว่าทั้งสองประเทศจะเชื่อมโยงห่วงโซ่คุณค่า แทนที่จะดำเนินการค้าเพียงฝ่ายเดียว ทางด้านกุมารยืนยันว่าการเปลี่ยนไปใช้การชำระบัญชีด้วยสกุลเงินประจำชาติ และการปรับปรุงขั้นตอนศุลกากรให้มีประสิทธิภาพ จะทำให้ความเป็นหุ้นส่วนนี้มีความมั่นคง ปลอดภัยจากความเปราะบางภายนอก และมีความสมดุลในเชิงโครงสร้าง หากทั้งสองฝ่ายดำเนินการตามแผนงานนี้อย่างต่อเนื่อง โครงการ สองพันสามสิบ สามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างอินเดียกับรัสเซีย จากการพึ่งพาสินค้าโภคภัณฑ์ประเภทน้ำมันเป็นหลักไปสู่ฉนวนเศรษฐกิจที่มีความหลากหลายการลงทุนสูงและยั่งยืนในระยะยาว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับเข้ามาแล้วกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับในทุกๆวันนั้นท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกแง่มุมที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน โดยเฉพาะเนี่ยครับสถานการณ์ข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจ สถานการณ์ความขัดแย้งการเมืองระหว่างประเทศ รวมถึงสาระความรู้อื่นๆอีกมากมายนะครับ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วคุณผู้ชมยังสามารถที่จะสนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่านการสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับโดยแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเอง รายละเอียดการสมัครก็อยู่ใต้คลิปนี้แล้ว ในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมยังสามารถสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks สำหรับข่าวที่ท่านชื่นชอบ หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์ เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ครับ